ครับนี่จะเป็นกำแพงหินกันดินนะครับ เดี๋ยวที่มาช่างนุพัทยานะครับ นี่ต่อจากของเก่านะครับ ที่โครงการแกนลอสนะครับพัทยา ใจติดต่อสอบถามครับที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ นี่จะเป็นแนว slope ลงนะครับ ฝากผลงานไว้เลยครับ ช่างนุพัทยานะครับเบอร์โทร 0830058515 นะครับ งานหินทุกรูปแบบนะครับ สวัสดีครับ